มันกลายเป็นกลายเป็น baby ไปเลยวันเพื่อน อ๋อ hell no god damn oh hell no bro เชื่อผมว่าไม่ไม่แฟร์เว้ยเพื่อน ผมบอกเลย ใครก็ได้เอามันออกไปที เมื่อกี้ใครบอกไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเวนบี้หรือเปล่า โอ้ tough เออเดี๋ยวถ้ามันยิงอย่างนี้ได้อะถ้าคือเมื่อยิงอย่างนี้ได้ใครจะหยุด เอางี้ เอางี้เลย เอาสามแต้มแบบ stop and pop เพราะว่าเนาะเข้าในอันนี้โกงอยู่แล้ว แต่ถ้ามันยิง moving shot สองคะแนนอย่างเงี้ย ใครจะหยุดเนาะ Good pass oh my god เชื่อเป็นผมเป็นเป็นผมผมไม่ขึ้นอ่ะ my god Good pass โอ้ yeah โอ้ผมกำลังจะแบบกินสปิริตจริง bro เพื่อนๆนึกถึงช็อตช็อตแบบนี้เพื่อนๆนึกถึงดูแลนด้วย แต่เพิ่มความสูงจากดูแลนเพิ่มไป สิบ เมตร กันยังไง กันยังไง นี่ไงพี่กินผมดูดู อ่าเนี่ยเฮ้ยกินเอ้ยเอ้ยกินเกินกิน กินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน baby เพื่อนโอ้ยพี่อ่าจะหลบเป็นบิมบี้ได้แล้วมันทำได้เพื่อนโอ้โอ้ shit โอเค Curry Curry อู้